ถุงเงินบอกว่า นักเรียน
เออ
ดูสิอ่านดีๆที่มันใครตอบได้ให้ตอบส้ม
เออ เออ
ก็ตอบไม่ได้สักคน
เออ
ตอบได้ ไม่ได้สักคนแล้วก็คนเลยบอกว่า ไม่ต้องให้มันได้เลย
อืม
เขาเขียนเลข2ลงใช่ไหม
เออ
ถุงเงินก็เลยบอกว่านี่ไง
เออเออเออ
นี่ไง ถุงเงินเขียนเลขนี่
เอา เออ
นี่เลข2นะแต่ถุงเงิน
เออ
ปิดไว้ไม่ให้ซื้อ
เออ
ตามีตาสองคนเข้ามาในห้อง
เหรอ
ตาบอกว่า ไม่ต้องซื้อไม่ต้องออกเลยนะที่ให้น่ะ
เออ
เขาไม่ให้ออกแล้วถุงเงินไปเขียนเขาบอกไม่ให้ออกตัวนี้นะ
เออ
ถุงเงินก็ไม่ได้บอกไปถุงเงินเขียนไปก็ใช่ไหม
เออ
ก็ให้ตัวนี้มา
เออ
ให้ตัวนี้แล้วก็ให้ตัวนี้เขาบอกว่ามีผู้ชายสองคนมาถุงเงินไม่ได้บอกเขาบอกห้ามพูดนะ
เออ เออ
ต้องเอาเงินคายมาก่อน
เอาเหรอ
เอามาก็ไม่ให้ ให้แล้วไม่เอาคายให้ไม่ต้องได้ทุกคนเลยให้มันตกกันทุกคนเลย
โอ้
ตกชั้นไปเลยมันก็เลยบอกให้ตกชั้นไปเลย
โอ้ ตกเลยตกชั้นเลย
ใช่ตกไปเลยอ่านก็ไม่ออก
อืม เออ
เงินพยายาม
เออ
ไม่พูดแล้วนะ
เออ
เงินก็เลยเขียนให้ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
เขียนตัวนี้เป็น2ใช่ไหม
เออเออ
แล้วก็เขียนตัวนี้เป็น9นะ
อืม เออ
เป็น9นะเลข 9นะไม่ใช่เลข3นะ
เออ เออเหรออืมเออ
เลข 9เลข9ก็เขียน2แล้วนะ
เออ เออ
แล้วก็มาเขียนตัวนี้
เออ
ถอดตัวนี้มา
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมเป็นเลข9
เออ เออ
ก็29
เออ
29แล้วนะ
เออ
แล้วก็เลยให้98
เออก็
ไม่เอาถุงเงินไม่เอา
เออ
ก็วัดถูก
เออ
ตัวนี้ก็ว่าตัวนี้ก็ถูกแล้วก็ตัวนี้ก็ถูกก็ถูกแล้วก็ถูกแล้ว
เออ เออ เออ
มันก็ให้29
เออ ก็ทีแรกพ่อก็บอกว่ามัน29แล้วทำไมถุงเงินว่าไม่ใช่เหรอลูก
ใช่พ่อทำไมก็ใช่สิถุงเงินพูดบอก
อืม
มาให้แบบว่าให้มันดังเกินไง
เออ
แล้วบอกว่าถุงเงินพูดแล้ว จะหลายตัวไปแล้วก็ นะทำไมมาเปลี่ยนแล้วเลขมันได้ตรงๆทำไมไปเปลี่ยนหลายตัว FC ก็ซื้อเยอะแล้ว
เออ
เอาเงินที่ไหนซื้อไปแล้ว
เออ
ถุงเงินก็ ไม่พูด
เออ
แล้วพูดไปแล้วก็บอกว่าจะดูถุงเงินอีกถุงเงินก็เลยไม่พูด
อืม
ก็เลยเขียนให้อย่างนี้เขียนให้คิดเองนะถึงจะให้ออก
เออ
เขาก็เลย เอาให้มันเป็นเลขนี้ตอนแรกมันเป็นเลข2นะ
อืม เออ
เห็นไหมถุงเงินเขียนก่อนใช่ไหม
เออ
เขียนตอนแรกเลยนะ
เออเออเออใช่ใช่
เขายังไม่เข้ามารีบทำให้เห็นน่ะ
อืม
ทำให้เห็นรีบทำให้เห็นแล้วนะ
เออ เออ
ทำไมผมสาถุงเงินบอกไม่เอาละถุงเงินพูดอย่างนี้เขาเข้ามาแล้ว
เออ เออ เออ
ก็เลยรีบไง
เออ
ก็บอกว่าถูกไหม
เออเออถูกถูกลูกถูก
ก็ถูกแล้วถูกอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็2ตัวเนี่ย
เออถูก
ก็ถูกแล้วนะ
ถูกสองตัวเออ
ถูกนะ ก็ใช่ดิ
อืม
ถุงเงินให้ถูกแล้วนะ
เออ
แต่เขาบอกว่าให้ออกตัวนี้
อ๋อปูโอตาสองคนมาบังคับให้ถุงเงินเขียนตัวนี้
ใช่เขาบอกว่าตาให้ตัวนี้
เออ
ให้ตัวนี้
เขาให้ไม่ถูกเลยตาสองคนนะ
ก็ใช่สิเขาไม่ได้คายไง
โอ
เขาไม่ได้เงินด้วยไง
้ โอ้
ต้องที่หลังให้เงินให้เขา
ที่หลังถุงเงินก็บอกพ่อที่พ่อจะได้รวบรวมให้ถุงเงินเอาไป
ไม่รู้ถุงเงินก็ไม่รู้ว่า เขาเอาเงินด้วยเขาตามที่หลังมา
เหรอ โอ้
ถุงเงินให้แล้วงวดที่แล้วเขาบอกว่า ให้ถูกแล้วก็ต้องให้เงินปู่สิ
เออ
ให้ถูกแล้วไม่ให้เงินได้ยังไงต้องเงินมาก่อน
โอ
ถุงเงินก็เลยให้เขาไป2,000เมื่อวาน
้ เหรอ
ใช่เมื่อวานให้
โอ้
เอาให้ไป2,000จริงๆนะ
เหรอโอ้
ให้2,000จริง
ให้2,000แล้ว
ใช่แล้วเขาบอกว่าแล้วงวดนี้ต้องเก็บรวบรวมมาให้ถุงเงินเอาไปให้ปู่เลย้
โอ
เราจะได้
เออเขาจะเอาเท่าไหร่ลูกงวดนี้
เขาบอกว่ารวมกันนะ
เออ
แล้วก็บอกว่า2ก็2ก็2 2ก็2ใช่ไหม
อ่ะ
2ก็2 2ก็2ก็เป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ
2 2 2ก็2แล้วก็รวมกันเป็นอะไร2แล้วก็2แล้วก็2แล้วก็2รวมกันเป็นอะไรพ่อไหว
โอ้ยมันทำไมเยอะจังสองลูก
พ่อไหวก็รวมกันไง
เออ
ก็2แล้วไง
อ่ะ
ก็2แล้วใช่ไหม
เออ
พ่อไหวจำไม่ได้
เออเออเออ
มันก็2แล้วใช่ไหม
เออ
แล้วก็นี่ก็2ใช่ไหมพ่อไหวแล้วรวมกันเป็นเท่าไหร่
เออเออ เป็นสี่
ก็ใช่สิ
เออ
แล้วเป็นเท่าไหร่นะ
เป็นสี่สอง
ก็เป็น4ใช่ไหม
เออเออ
แล้วก็มันก็มีอย่างนี้ใช่ไหมพ่อไหว
เออเออ
แล้วทำไมพ่อไหวมัน ก็นั่นแหละ
เออเขาจะเอา4,000เลยเหรอลูกเอาสองสองครั้งเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เขาบอกว่ามันให้ไปแล้วนะให้แล้วแล้วก็ไม่ให้ปู่
โอ้ โอ้
เขาบอกว่า งวดหน้า
เออ
ก็ไม่ต้องพูด
เออ
ของเงินเขาเขียนให้เขาไปเลย
เอาเหรออืม
ห้ามพูด
โอ้
ห้ามพูดนะ
เออห้ามสอนนักเรียนอีก
ห้ามสอนนักเรียน
มาถึงปุ๊บก็เขียนให้เลย
สอนแล้ว ใช่มันปึกมาก
โอ้
ปึก
อืม
ครูจะตีนักเรียนตีเมื่อวานนี้นะ
เออ
เอาไม้มาจะตีก่อน
เออ
นักเรียนทำไมมันปึกจัง
เออเออ
ตีให้มันเจ็บเลยนะ
เอางวดนี้เขาให้ยังไงนะลูกไอ้อะไรสองสองพ่อยังงงเลย
อันนี้มันค้าขาย
เอาค่าคายเหรอ
ไม่ใช่บอกหวยนะ
เอาเหรอโอ้นึกว่าบอกหวยโอ้
อะไรๆก็เป็นหวยหมด
เออ
เขาบอกค้าขาย
ค่าคายนะ
ใช่ไม่ใช่หวยนะ
โอ้เขาจะเอาค่าคายก่อนต้องถุงเงินก็ต้องเอาเงินค่าคายไปให้ปู่
ให้ปู่ก่อน้
โอ อืมถึง
เขาอยากได้3 ตัว
เอางวดนี้ถึงจะได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า2,000ที่ถุงเงินเอาให้เมื่อวานนี้เอาไปให้ค่างวดก่อนใช่ไหม
ให้แล้วงวดที่แล้วงวดที่มันออกไปแล้วที่
โอ้ เออที่มันออกเก้า
927น่ะให้เขาไปยังไม่ให้เขา
โอ้ โอ้
ก็เลยให้เขา2,000ไป
เออเออเออ
แล้วงวดเมื่อวานเขาบอกว่า
เออ
ยังไม่ได้ยังไม่ให้
โอ้เขาก็เลยปิดเอาไว้เหรอ
ก็เลยปิดไว้ก็ให้เขาบอกให้ออกตัวนี้ให้ออกตัวนี้จริงๆของเงินก็เขียนเลข2แล้วใช่ไหมแล้วก็เขียนรีบเขียนแล้วก็ยังไม่มา
โอ้ เออ อ๋อ
ก็ส่งเงินรีบเขียนนี้
อ่ะ
ถูกไหมนักเรียน
อ่ะ
เลขอะไร
อ่ะ
คุณครูก็ตอบว่าเลขอะไร
อ่ะ
นักเรียนก็ไม่ตอบคุณครูสักที
อ่ะ
แล้วก็คุณครูก็บอกว่ามันเลขอะไร
อ่ะ
เลข2
อ่ะ
แล้วก็เลยปู่เข้ามาพอดี
โอ้
บอกไม่เอาแล้วปู่พูดอย่างนี้
โอ้
ปู่เข้ามาพอดี
ปู่เข้ามาพอดี
ใช่เพราะมันยังไม่ได้ตอบเลยนะ
อ่า
ก็รีบเขียนให้ดูกันเนี่ย
เออ
ต้องดูกันสิจะให้ถุงเงินพูดอะไรอ่ะ
เออ
ให้ถุงเงินพูดอะไรถุงเงินก็เขียนตรงนี้แล้วใช่ไหม
อืม
มันก็พูดอย่างนี้
เออ
เมื่อวานถุงเงินไม่ได้พูด
เออ
มันไม่ได้พูดจริงๆนะ
เออไม่ได้พูดเมื่อวานไม่ได้พูดลูกอืม
มันไม่พูดนะเพราะว่ามัน นักเรียนตกชั้นหมดเลย
เออเหรออืม
มันตกชั้นมันไม่เป็นปึกไง จะตีอยู่แต่เมื่อวานแล้วนะนัก้เรียนเนี่ย
เออ โอ อืมอืมอืม
ปึกมาก
เออปึกมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ก็ปึกดิเขาบอกว่าตกชั้นหมดเลย
อืม เออ
ได้ไม่กี่คน
เออแล้วงวดนี้จะได้ขายนาซื้อไหมลูก
ยังไม่ได้นะ
อ๋อ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลยเหรอ
ถ้าเห็นนะตรงนั้นจะพูด
อ๋อ
แต่ว่าต้องมาออกที่นี่
เออต้องมาที่นี่เหรอ
ให้ปู่เขาจะช่วยเขาบอกว่าเดี๋ยวปู่จะเหยียบให้
อืม อืมอืมอืม
แต่เขาได้ให้แล้วแต่ว่าเขายังบอกเขายังไม่มั่นใจดีเท่าไหร่
ฮะ นะ
มันจะไปหาสาวลาวถ้าปู่เจ้าสาวลาวเหรอ
ฮะ
ปู่รักสาวลาวเหรอ
อืม
ปู่รักสาวลาวเหรอ ปู่ แล้วลูกสาวปู่นั้น
อืม
บ่นให้นะ
อืม
แล้วลูกสาวรู้ว่าสาวลาวบ่นให้นะ
เออ
ปู่ จะให้ลูกสาวได้ยินนะ
เออ
สาวปู่บ่นไหม ถ้าลูกสาวบ่น
เออ
ก็ปู่แอบ กระซิบให้ถุงเงินก็ได้นะ
อืม
กระซิบให้ตัวลูกสาวกับลูกหลานปู่อะ
เออ
ที่ว่าที่เขาบอกว่า เขาบอกเอาไปลองดูสิ
เออ
ปู่บอกว่าไปลองดูสิ791
เออ
791นะ
เหรอ
ปู่บอกว่า791นะต้องพูดดังเดี๋ยวลูกสาวปู่ได้ยิน
โอ้
เดี๋ยวปู่ลูกสาวตาได้ยินนะ
อ่ะ
ถุงเงิน เอาลูกถุงเงินละ791เท่าไหร่
เออ
791
791
ครับเขาให้
ไปเที่ยวสาลาวเหรอลูก
เจ้าลาว791แล้วก็มันมี2ตัวด้วยนะปู่ 3ตัว2ตัวด้วยนะ
นะ อืม
ที่ลาวนั้นมีเลข4ตัวนะ
เออ
ปู่ให้ตัวไหน ก็ อะไรนะ เอาอะไรนะปู่ เอา63อ่ะตัวเก่าใช่ไหม63พ่อ
63เหรอ
ใช่
อืม
63ตัวเก่านะ เขาบอกต้องตาม63ก็ให้63 36นะ
อืม
ให้ตัวเก่า63นะ
หก 63ยังตัวเดิม
ครับ ให้63เหมือนเดิม ตามตัวนี้แหละเขาบอก
อืม
ตัวนี้แหละต้อง ตามไปเรื่อยๆเขาบอกให้ตามนะ
อืม
เขาพูดอย่างนี้นะ
นะ
ใช่หลานเขามี4 คน
หลานมีสี่คน
ใช่ หลานเขามี4 คน แล้วก็ตาคนหนึ่ง
หืม
ก็
จ้ะ
ตาคนหนึ่งไง
โอ้
มันนับ ก็มีหลาน4 คนก็ตาคนหนึ่งก็มาหาถุงเงินนี่
อ๋อมีตาคนหนึ่ง
ใช่
ตาบุญนี่เหรอ
ใช่ เขาพูดอย่างนี้นะ
อืม อ่ะ
ไม่รู้เขาพูดอย่างนี้นะพ่อว่า
โอ้
เอาขนมไปให้หลานด้วยนะปู่
โอ้หลานสี่คน
หลาน4 คนแล้วก็ปู่คนหนึ่ง
อืม ก็ปู่ตาคนหนึ่งปู่ตาคนหนึ่ง
ครับ เขาให้เขาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวงวดหน้าถุงเงินจะซื้อขนมให้
ตานี่เป็นคนแก่ไหมลูก
ก็แก่ดิ
อ๋อ
โอ้สูงใหญ่ด้วยนะดำ
เหรอเออ
ใส่ไม่ใส่เสื้อ
เออ
เอาเสื้อไหมปู่ถุงเงินจะซื้อมาให้
เออ
ไม่เอาไม่เคยร้อนเคยหนาว
โอ้ ไม่เคยร้อนเคยหนาวเลย
ใช่เขาอยู่ที่เขาตลอด ก็เขา ไม่เคยใส่เสื้อใส่อะไรเขาก็อยู่ของเขาเขาก็เดินเลาะนาเขาอยู่นี่เลาะมีแต่ภูมินาก็ตรงนั้นแหละ
อ่า อืม
ภูมิไปหมดที่ฝั่งน้องนี่
เอา FC ครับผมตา
อ้อมหมดเลยของเขาเอง
นะ ตาสี่คนก็ตามีหลานสี่คนนะครับ
ตามีหลาน4 คน
อืม
ดื้อมากมันจะปีนจนอกถุงเงินแดงหมดเลย
เหรอเอาพาก็พาน้องไปปีนนะลูก
ใช่ ให้น้องพาถุงเงินปีน
เอาพาน้องพาปีนเหรอ
ครับผมเงินก็ตามปีน
เออ
จนต้นนั้นเอ็นลงไปเลย
เออ
โอ้โหสนุกมากเลยนะยูจี
เออเหรออืม
ใช่เป๊ ดูสิมันเด่นลงมาเลยนะ
เออเออ
มันปีนจนเอ็นลงมาเลยนะ
เออ
ดูต้นนั้นไม่เหมือนต้นอื่นเขานะ
เออ
ไม่เหมือนต้นอื่นนะมันโค้งอย่างเงี้ยมันโค้งนะมันเอายอดมันลงข้างล่างนะ
เออ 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 ปลาย
เอายอดลง
มันโค้งลงมาเลย
ใช่ ลงมาถึงดินเลย
อืม
มันสนุกมากเลยขึ้นลงลงขึ้นลงลงอย่างนั้นแหละ
เออ
นะที่ ถุงเงินเขียนให้ไม่ได้
โอ้รีบมาก็แต่พูดเลย
ครับ
อืม
จำคำเขียนไว้เลยนะ
เออ ไอ้ตรงที่เขียนนี่ไม่ของเราใช่ไหมลูก
ต้องเขียนไหน
ที่เขียนเมื่อกี้เนี่ย
ก็แล้วแต่นะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนั้นไม่ได้บอก
โอ้ยังไม่ได้บอกเนาะอันนี้ของตาบุญนะลูกเนาะ
ไม่บอกอันนี้ของตาบุญนะแล้วแต่ที่ซื้อของตาบุญก็ซื้อไปก็ได้นะ 38
อืม เออ เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ก็ซื้อก็ยังไม่ออกที่38ก็ซื้อ38ไป
อืม
มันก็ไม่รู้ตามไปเรื่อยๆ
เออ
ก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะ
เออ
ซื้ออะไรก็ซื้อ อย่าโลภ
เออ
ไม่ได้
เออ
ต้อง ที่มันพอได้ค่าขนม
อืม
พอแล้ว
อืม
โลภแล้วก็เป็นอย่างนั้น
เออ
ค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหมตัวเงินบอกไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้ว
ก็ไม่รู้เห็นตุง ก็ โลภก็พ่อนี่แหละลูกพ่อก็ซื้อเยอะเลย
ก็บอกว่าเหมือนกับหนอนมันโม่งมันไต่กระดึบกระดึบก็ค่อยไปค่อยไป
เออ เออ
ก็บอกอย่างนั้นไง มันเอาทีเดียวไม่ได้หรอกมันค่อยเอาทีละนิดทีละนิด
โอ
มันก็ได้เองไปเรื่อยๆมากโลก
้ เออ เออ